สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ระบบน้ำหยดกันครับทำแบบง่ายๆเราทำเอามาใช้ใน กับต้นไม้เอามาใช้กับพืชผักเราได้นะครับทำแล้วใช้ได้จริงแล้วก็ ต้นทุนไม่เยอะนะครับ ประหยัดแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาทั้งประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายนะครับในการใช้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้ลองมาทำแบบง่ายๆดูนะครับ เดี๋ยวลองไปทำดูครับ วันนี้ผมจะพามาทำระบบน้ำหยดนะครับโดยใช้ ถังพลาสติกเก่าๆนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับมาทำ ที่เก็บน้ำสำหรับทำน้ำหยดครับ อุปกรณ์ที่มีก็คือเรามีสว่านนะครับ ปืนกาวนะครับประตูน้ำ อันนี้เป็นประตูน้ำสำหรับทำน้ำหยดนะครับ เราก็จะเจาะรูที่ถังพลาสติกนะครับ ระยะห่างอยู่ประมาณ 1 นิ้วครับ เราจะได้รูนะครับขนาด พอดีกับ ทางเดินประตูน้ำนะครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอัดกาวกันครับ ปืนกาวร้อนได้ที่แล้วนะครับเราก็นำกาวมาติดไว้ ตรงปลายท่อนะครับ เราก็จะเห็นกาวนะครับยึดติดกับ ตัวปิดเปิดระบายน้ำนะครับเพื่อที่เราจะเปิดเป็นระบบน้ำหยดได้นะครับ วาล์วตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เปิด ระบายน้ำตอนที่เราให้น้ำกับต้นพืชนะครับ เราสามารถที่จะใส่ทั้งปุ๋ย น้ำหมักหรือสารไล่แมลงไปพร้อมกับน้ำได้เลยนะครับในถังนะครับตอนที่เราให้ระบบน้ำหยด จะหยดแบบเร็วๆก็ได้นะครับหรือจะหยด แบบ ช้าๆก็ได้นะครับให้เราเลือกระยะเอาเองนะครับผม เป็นไงครับ กิจกรรมง่ายๆการทำอุปกรณ์ง่ายๆที่ใช้เองภายในบ้านนะครับ ก็ง่ายๆครับผมถ้าเกิดว่าถูกใจก็ลองไปทำดูนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆครับผมเพื่อให้เราได้มีกิจกรรมยามว่างทำอยู่กับบ้านครับผม และเป็นการดูแลพืชผักของเราแล้วก็สามารถทำให้เรา มีเวลาทำอย่างอื่นได้มากขึ้นครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ